ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการแก้ไขเรื่องของนะครับไฟเบรกค้างของ Honda City คันนี้ครับ ไฟดีครับ ปิดหมดทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับมันก็เมื่อกี้มีอาการไฟเบรกค้างมานะครับทำการแก้ไขให้เรียบร้อยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าถ้าไม่แก้ไขแล้วนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อรถท่านได้นะครับ เดี๋ยว อ่าผมก็ทำการแก้ไขนะครับไฟเบรกทั้งสาม นะครับไฟเบรกท้ายไม่ติดแล้วนะครับ ก็ทำงานปกติแล้วสำหรับลูกค้านะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Honda City ทำการแก้ไขเรื่องของไฟเบรกค้างนะครับโอเคนะครับ โอเค โอเคเช็คนะครับผม นี่ครับไฟดวงที่สามก็ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการแก้ไขเรื่องของไฟเบรกหลังไม่ติดของ Honda City คันนี้ครับ โทษทีนะครับเป็นไฟเบรกค้างนะครับของ Honda City คันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ